รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มพวกเราจะมานำเสนอเรื่องประวัติหลวงพ่อคูณค่ะ วันนี้จะมา ดีค่ะ วันนี้หนูจะมานำเสนอเรื่องประวัติหลวงพ่อคูณค่ะ ประวัติหลวงพ่อคูณ หลวงพ่อคูณเกิดในชื่อและนามสกุลทางโลกคือ คูณ ฉัตร พลกรัง เมื่อวันพฤหัสที่ สี่ ตุลาคม พศสองพันสี่ร้อยหกสิบหก ตรงกับแรมสิบค่ำเดือนสิบ ปีกุน ที่บ้านไร่ หมู่ที่ หก ตำบลกุดพิมาน อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา เป็นบุตรชายคนโตของบุญ บิดา และทองขาว มารดา ซึ่งประกอบอาชีพเกษตรกร มีพี่น้องร่วมบิดามารดาสามคนคือ พระเทพวิทยาคม หรือ คูณ ปริสุทโธ คำมั่น วงศ์กาญจนรัตน์ และทองหล่อ เพ็งจันทร์ โยมบิดามารดาของหลวงพ่อคูณเสียชีวิตลงขณะที่ลูกทั้งสามยังเด็ก เด็กชายคูณและน้องสาวทั้งสองจึงอยู่ในความอุปการะของน้าสาว สมัยที่เด็กชายคูณมีอายุราว หกถึงเจ็ด ขวบ ได้เรียนหนังสือกับพระอาจารย์เชื่อม วีระโท พระอาจารย์ฉาย และพระอาจารย์หลี ทั้งภาษาไทยและภาษาขอม นอกจากนี้พระอาจารย์ทั้งสามยังอบรมสั่งสอนคาถาอาคมเพื่อป้องกันอันตรายต่างๆให้ด้วย เด็กชายคูณจึงมีวิชาไสยศาสตร์มาตั้งแต่บัดนั้นค่ะ
คูณ ฉัตร พลงกลัง อุปสมบท ณ วัดถนนหักใหญ่ ตำบลกุดพิมาน อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา อุปัชฌาย์ให้ฉายานามว่า ปริสุทโธ หรือหลวงพ่อคูณ หลวงพ่อคูณนั้นก็ได้มาฝากตัวเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อแดง ซึ่งหลวงพ่อแดงมีเพื่อนสนิทสหายมิตรสหายที่สนิทกันมากๆ นั้นก็คือหลวงพ่อคง ซึ่งทั้งคู่เนี่ยมีวิชาอาคมเก่งกล้าเสมอกันมาก หลังจากที่หลวงพ่อแดงพาหลวงพ่อคูณมาฝากตัวเป็นศิษย์ของหลวงพ่อคงแล้วเนี่ย ก็ให้หลวงพ่อคูณอยู่กับหลวงพ่อคงไปยาวๆเลย จนหลวงพ่อคูณมีความเก่งกล้าด้านวิชาอาคมพอสมควร หลวงพ่อคงเนี่ยจึงได้แนะนำให้หลวงพ่อคูณนั้น ออกธุดงค์ไปตามป่าเขา หลังจากที่หลวงพ่อคูณเสร็จจากการธุดงค์ก็มีดำริให้สร้างอุโบสถพัทธสีมา กุฏิสงฆ์พระ และอื่นๆอีกมากมาย ทั้งขุดบ่อเพื่อไว้เลี้ยงชีพให้ประชาชนแถวนั้นเนี่ยได้ใช้อุปโภคและบริโภคอีกด้วย
การพัฒนาการศึกษา พระเทพวิทยามีบทบาทในการก่อตั้งสถานศึกษาสองแห่งได้แก่ วิทยาลัยเทคนิคหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ และโรงเรียนมัธยมหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ เนื่องในโอกาสนี้จะขอยกตัวอย่างมาหนึ่งสถานศึกษา ได้แก่ วิทยาลัยเทคนิคหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ วิทยาลัยหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ ก่อตั้งเมื่อ สิบเก้า ตุลาคม พศสองห้าสามหก พระเทพวิทยาคมได้ดำริที่จะสร้างสถานศึกษา ให้เป็นสถานศึกษาที่สามารถผลิตบุคลากรให้มีวิชาชีพเพื่อประกอบวิชาชีพได้ โดยไม่ต้องให้เยาวชนเดินทางไปศึกษาที่อื่น ต่อมานายสำเร็จ วงศ์ศักดา อาจารย์วิทยาลัยเทคนิคนครราชสีมา ได้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับสถานศึกษาที่จะจัดสร้าง ว่าควรเป็นสถานศึกษาที่จัดการสอนด้านอาชีพหรืออาชีวะ จึงเหมาะกับท้องถิ่นดังนั้น จึงให้เกิดโครงการจัดตั้งวิทยาลัยเทคนิคหลวงพ่อคูณปริสุทธโธขึ้น ซึ่งนายสุพร บุญเนา ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคนครราชสีมา เป็นประธานโครงการนี้ และได้มอบหมายให้นายสำเร็จ วงศ์ศักดา และคณะเป็นผู้ประสานงาน ดำเนินการ จนกระทั่งวันที่ สิบสอง พฤษภาคม พศสองห้าสามเจ็ด กระทรวงศึกษาธิการได้จัดตั้งวิทยาลัยเทคนิคหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ สังกัดกองวิทยาลัยเทคนิค กรมอาชีวศึกษา กระทรวงศึกษาธิการขึ้น โดยพระเทพวิทยาคมสนับสนุนการก่อสร้างอาคารเรียน อาคารปฏิบัติการ อาคารหอประชุม อาคารพัสดุกลาง อาคารอำนวยการ บ้านพักครู และนักการภารโรงตลอดจนสาสาสาธารณูปโภคอื่นๆ ซึ่งเมื่อเสร็จสิ้นตามโครงการปีการศึกษา สองห้าสี่สิบ ในงบประมาณไม่น้อยกว่า สี่ร้อย ล้านบาท
เรื่องช่วงเวลามรณภาพของหลวงพ่อคูณ เมื่อเวลา ห้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีของวันศุกร์ที่ สิบห้า พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พนักพนักงานพยาบาลที่ดูแลหลวงพ่อคูณอยู่ที่วัดบ้านไร่ พบว่าหลวงพ่อคูณมีอาการหมดสติไม่รู้ตัว จึงรีบแจ้งให้แพทย์จากโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา และโรงพยาบาลด่านขุนทดมาวินิจฉัยโดยด่วน ซึ่งคณะแพทย์ตรวจประเมินว่าหลวงพ่อคูณหยุดหายใจและหัวใจหยุดเต้น จึงปฏิบัติการช่วยฟื้นคืนชีพขั้นสูง อยู่เป็นเวลาหนึ่งชั่วโมง จนกระทั่งอาการทรงตัว จึงใส่เครื่องช่วยหายใจ จากนั้นเมื่อเวลาแปดโมงครึ่ง จึงรีบส่งเข้าโรงพยาบาลรักษาต่อที่โรงพยาบาลมหาราชโดยด่วน และมีเสมหะอุดตันทางเดินหายใจ จึงทำให้หลวงพ่อคูณพักรักษาตัวภายในหอผู้ป่วย ไอ ซี ยู โดยจัดคณะแพทย์และพยาบาลเฝ้าดูแลอาการอย่างใกล้ชิด เนื่องจากสัญญาณชีพของหลวงพ่อคูณไม่ค่อยคงที่ จากนั้นคณะแพทย์จากโรงพยาบาลศิริราชเข้าร่วมเข้าร่วมทำการวินิจฉัยและรักษากับคณะแพทย์โรงพยาบาลมหาราช จังหวัดนครราชสีมา ต่อมาเวลา ยี่สิบนาฬิกา คณะแพทย์รายงานผลการตรวจรักษา หลวงพ่อว่าสัญญาณชีพยังไม่คงที่ แต่ต้องใช้ยากระตุ้นหัวใจและเครื่องช่วยหายใจ ร่วมกับมีอาการภาวะไตหยุดทำงาน เป็นผลทำให้ไม่มีปัสสาวะออกจากร่างกาย ทั้งนี้ภาวะผิดปกติที่แทรกซ้อนขึ้นทั้งหมด เกิดจากปอดและหัวใจหยุดทำงานเวลานาน วันเสาร์ที่ สิบหก พฤษภาคม เวลา สิบนาฬิกา คณะแพทย์ผู้รักษารายงานว่ามีอาการภาวะแทรกซ้อนเนื่องจากการแข็งตัวของเลือดผิดปกติ เป็นพาเป็นผลให้มีเลือดออกในช่องทรวงอกจึงทำให้ระบบหายใจล้มเหลว เกิดภาวะหัวใจหยุดเต้น คณะแพทย์จึงใช้เครื่องไตเทียมทำการฟอกเลือด จนกระทั่งเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาฬิ สิบเอ็ดจุดสี่สิบห้านาฬิกา คณะแพทย์ประกาศว่าหลวงพ่อคูณปริสุทธโธมีอาการโดยรวมทรุดลงจนกระทั่งถึงแก่มรณภาพลง ขณะทำการรักษาภายในห้องอายุรกรรมผู้ป่วยหนัก โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมา สิริอายุ เก้าสิบเอ็ด ปี พรรษา เจ็ดสิบเอ็ด ซึ่งในการแถลงข่าวโดยคณะแพทย์ผู้รักษาเมื่อเวลา สิบส สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีสิบสองนาฬิกาสิบห้านาที นายแพทย์พินิจสัจจัย นาคพันธ์ แพทย์อายุรกรรม
ของหลวงพ่อคูณ กล่าวว่าสาเหตุแห่งการมรณภาพเนื่องจากการหายใจหยุดลง เพราะมีเพราะมีลมรั่วเข้าไปในปอด หรือเรียกว่าปอดแตก เป็นเหตุให้หัวใจหยุดเต้น เนื่องจากคณะแพทย์ต้องช่วยปั๊มหายใจเป็นเวลาถึงหนึ่งชั่วโมง ทั้งที่หากสมองขาดออกซิเจนเพียงสิบนาทีก็จะเข้าสู่สภาวะวิกฤตแล้ว หลังจากนั้นนำหลวงพ่อคูณมายังโรงพยาบาลก็พยายามช่วยกันอย่างเต็มที่ เมื่อเวลาประมาณ ห้านาฬิกาสี่สิบนาที หลวงพ่อคูณอยู่ในสภาวะที่ไม่รับรู้ใดๆนับตั้งแต่หมดสติไปที่วัดบ้านไร่แล้ว จากนั้นมีการเปิดเผยพินัยกรรมซึ่งหลวงพ่อคูณทำไว้เมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสาม มีใจความสำคัญระบุมอบสังขารแก่มหาวิทยาลัยขอนแก่น ภายในเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนับตั้งแต่มรณภาพ แล้วให้ทางมหาวิทยาลัยมอบให้แก่ภาควิชากายวิภาคศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น เพื่อนำไปศึกษาค้นคว้าตามวัตถุประสงค์ของภาควิชา สำหรับพิธีกรรมทางศาสนาและการสวดพระอภิธรรม ขอให้คณะแพทย์มหาวิทยาลัยขอนแก่นประกอบพิธีขึ้นในที่คณะเป็นเวลา เจ็ด วัน ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรภูมิพลอดุลยเดช สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ และพระบรมวงศานุวงศ์ ทรงศพพวงมาลา สิบสอง พวง โดยมอบหมายให้สำนักพระราชวังเป็นผู้ดำเนินการ พร้อมทั้งพระราชทานโกศโถบรรจุศพพร้อมแขกเป็นกรณีพิเศษ
แค่ปล่อยให้ฉันหิวใจของเธอได้ไหม ให้ฉันได้ทำเพื่อเธอได้ไหม แค่อยากได้มองเห็นเธอเป็นสุขในใจ ไม่มีอะไรในความหวังดี